สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำมาทุกท่านได้รับชมกับ HONDA Civic Dimension นะคะ 1,700 cc เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถยนต์ปี 01 นะคะ ทรงสวยค่ะทุกท่าน ใช้งานได้ดีขับขี่ได้สบายนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนด้วยนะคะสำหรับเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยค่ะทุกท่าน โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ท่านใดที่อยากมีรถเป็นของตัวเองไปใช้งานกันนะคะ ไม่อยากขับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำแล้วนะคะ 79,000 บาทเท่านั้นค่ะ สดได้ผ่อนได้ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะคะเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดก็ไม่ดังค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สีสวยพร้อมใช้ภายในสะอาดค่ะ แอร์เย็นฉ่ำกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เป็นรถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่าน ภาษีพรบไม่ขาดเอกสารมีให้ครบนะคะล้อเดิมยางใหม่ค่ะใช้งานได้ยาวๆนะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านใดสนใจท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เข้าไปรับชมรายละเอียดใต้คลิปประกอบการตัดสินใจกันก่อน หากถูกใจยังไงติดต่อโทรคุยกันโดยตรง นัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ